ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะวันนี้ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆคุณแม่ ทำคลิปค่ะวันนี้มีของเข้าใหม่นะคะเป็นผ้า สามตะกอทอมือนะคะ ค่ะเป็นของเข้าใหม่ค่ะวันนี้ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสวยไม่จืดไม่จางนะคะ ค่ะสวยไม่จืดไม่จางค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะผ้าสามตะกอลายนาคีค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะวันนี้นะคะ ค่ะผ้าราคา 1,750 บาทมา 2-3 เที่ยวแล้วค่ะค่ะเพราะว่าผ้าขึ้นค่ะ ค่ะถ้าออกพรรษานี่ค่ะผ้าจะดีดตัวเหมือนคุณแม่บอกนะคะ ค่ะออกพรรษาผ้าดีดตัวค่ะ ค่ะเพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าคนกลางเขาจะเดินหาซื้อค่ะซื้อผ้าค่ะ ค่ะออกพรรษางานมันเยอะค่ะงานบุญงานแต่งเยอะค่ะเขาจะเอาไป ค่ะเขาจะไปเป็นของไหว้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็ลายนพเก้าค่ะผืนผ้าเป็นสีฟ้าค่ะฟ้าใสนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะแว่นตาของคุณแม่หมดอายุแล้วค่ะ ค่ะสวยค่ะลายนพเก้านี่ค่ะสวยงามมากค่ะ 1,750 บาทนะคะผ้าขึ้นราคามาอีกดีตัวขึ้นมาอีก20 บาทค่ะ 1,750 บาทนะคะผ้าขึ้นราคามา 1,750 บาทนะคะ ค่ะขึ้นมาอีก50 บาทค่ะคุณแม่ก็ต้องตามค่ะ ค่ะงานนี้เป็นงานเข้าใหม่นะคะผ้าสามตะกอความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ 1,750 บาทค่ะ1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาค่ะ 1,750 บาทนะคะเป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะสีฟ้าใสนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ
เดี๋ยวตั้งแต่ในแม่เขา30 บาท
ค่ะลายนี้ค่ะเป็นลายค่ะเรียกว่า
อันนี้เด้อ
เหมือนลายแมงกะเบี้ยค่ะลายผีเสื้อค่ะเพราะว่าช่างเขานี่จะพัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะด้านการมัดหมี่นะคะ เขาจะพัฒนาการค่ะเพราะว่า จะลายนี้เอามาใส่กับลายนี้เก็บตกมาใส่กันแล้วก็จะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะงานทอมือค่ะลูกค้าถามมาบอกว่างานทอเครื่องไม่ใช่ค่ะค่ะเป็นงานทอมือนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะ 1,750 บาทนะคะ อันนี้ลายสับปะรดค่ะลายบักนัดนะคะ เอาลายดอกกระเจียวค่ะคุณแม่พูดผิดบรรยายผิดขออภัยนะคะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีอันนี้ค่ะ ค่ะคล้ายๆสีเนื้อโคค่ะ ค่ะสีย้อมมาแต่ละสีก็ว่า คุณแม่เป็นแผนกการตลาดค่ะการทำผ้าไหมอยู่ฝั่งหนึ่งคนละฝั่งนะคะเวลาคุณแม่ไปซื้อต่อกับนายทุนเขาก็ ค่ะก็ ถามสีไม่ได้ถามสีนะคะว่าสีอะไรค่ะ ค่ะก็คือว่ารู้แต่ว่าสีเนื้อโคค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะลายไอ้ดอกกระเจียวค่ะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามานะคะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ นี่ก็เป็นสีเทาดำค่ะดำทองนะคะค่ะเชิงสไลด์ทางด่วนค่ะดำทองค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะสนใจผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,750 บาทค่ะดำทองค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ 1,750 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามานะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะวันนี้เป็นของเข้าใหม่มีแต่ผืนสวยๆค่ะ อันนี้ดำทองค่ะ งามเลิศหรูดูเด่นค่ะใส่ออกงานค่ะงานขาวดำนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ราคา 1,000 ค่ะมันจะอยู่ในคลิปเดียวกันเลยค่ะ 1,750 บาทค่ะเพราะว่าคุณแม่ทำเป็นคลิปนะคะ ค่ะคลิปยาวค่ะคลิปยาวมี20ผืน21ผืนค่ะ ค่ะนี่ก็ลายเก่าลายโบราณค่ะแล้วแต่ท่านเขาจะมัดออกมานะคะเราดูตามภาพนะคะ คุณแม่หยิบยกให้ดูค่ะให้ลูกค้าดูตามภาพค่ะว่า เราชอบหมายเลขไหนค่ะชอบลายไหนนะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะลายดอกแก้วนั่นแหละค่ะส่วนมากค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะสวยแบบไทยๆกุลสตรีไทยใส่ผ้าไหมไปทำบุญนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่แม่ลักษณ์นี่ก็จะใส่แต่ผ้าไหมตลอดแบบนี้แหละค่ะแม่ลักษณ์จะชอบใส่ผ้าไหมค่ะ ค่ะอนุรักษ์ผ้าไหมไว้เยอะค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะวันนี้คุณแว่นตาเอาขึ้น มันเป็นเงาเงาเป็นมัวมัวในแว่นตาของคุณแม่นี่ค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะลายนี้ก็เป็นลายช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะคุณแม่เรียกนะคะ ค่ะแต่เขาจะเรียกลายนางสนมนางงามไปอย่างนั้นค่ะนางสนมค่ะ ค่ะแต่เป็นลายช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,750 บาทคุณแม่บรรยายผิดขออภัยการพูดการจาก็ผิดเพี้ยนบ้างค่ะเราก็มีอายุแล้วค่ะ ค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะไหมบ้านทางพุ่งค่ะไหมจุนคือไหมยืนนะคะค่ะเส้นจุนค่ะไหมจุนกับไหม ค่ะเป็นไหมน้อย100%ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามานะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรเข้ามานะคะ ค่ะวันนี้ของเข้าใหม่มีแต่ของสวยๆเลยค่ะค่ะชอบรหัสไหนทักเข้ามาค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะการทอนี่ค่ะเขาจะเอา ค่ะประดิษฐ์ค่ะเราเขาจะเก็บตกจากผืนนั้นกับผืนนี้มาใส่กันก็มัดหมี่ออกมาค่ะก็เป็นลายสวยนะคะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะเนื้อผ้าเกรด A เลยนะคะเนื้อผ้าดีนะคะ ค่ะไม่บางค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ 1,750 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,750 บาทนะคะค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนาค่ะหนานิ่มแน่นเลยค่ะเนื้อผ้าดีค่ะเก็บรายละเอียดได้ดีมากค่ะถ้าราคานี้ค่ะ ค่ะงานจะมาดีนะคะงานสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะพอหยิบพอจับราคานี้พอเอาไปเป็นของฝากของขวัญให้กับญาติพี่น้องและก็เพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราหรือจะไปเป็นฝากในงานเกษียณก็เหมาะสมนะคะ 1,750 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะได้ค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ นี่ก็ลายสวยนะคะเหมือนลายโคมห้าค่ะ ค่ะท่านไม่ชอบลายใหญ่มีลายเล็กให้เลือกนะคะมีตัวเลือกค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะนี่ก็บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ค่ะเขียวค่ะสวยนะคะ ค่ะเป็นเขียวเยอะไอเขียวเขียวยอดตองค่ะไอเขียว เขียวหัวเป็ดค่ะเขียวกลางค่ะเขียวใบตองค่ะเขียวใบตองค่ะค่ะนี่ก็สวยค่ะ ค่ะรหัส12นะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรบอกโทรทักนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ คุณแม่ขายของนะคะคุณแม่ไม่ตั้งฉากไม่มีการโชว์ผ้าด้านหลังนะคะ คุณแม่จะทำแบบง่ายๆค่ะ ค่ะทำแบบง่ายๆเรียบๆค่ะคุณแม่ไม่โชว์ค่ะคุณแม่จะ ตั้งกล้องตรงไหนคุณแม่ก็หยิบผ้าขึ้นมาเลยค่ะ ไม่โชว์ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็คือ ตรงที่คุณแม่สวดมนต์ไหว้พระค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะ ค่ะลายนี้ค่ะเรียกว่าลายขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะสวยลายสวยนะคะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะเป็นลายราชวังค่ะ ค่ะหอปราสาทราชวังนะคะลายราชรถค่ะ 1,750 บาทนะคะลายราชรถก็สวยนะคะปกติเคยเห็นแต่ลายนี้จะออกไปทาง หน้านางค่ะแล้วก็จะราคาก็สูงค่ะอันนี้ค่ะเขามามัดราคาอยู่ที่ 1,750 บาทค่ะลายราชรถค่ะค่ะสวยค่ะสวยเหมือนราชรถนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเป็นงานเข้าใหม่ค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะส่วนมากคนแก่ท่านชอบสีน้ำตาลถ้าหน้ามัน <coughs> ขออภัยค่ะ ลมหนาวเข้ามา ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะลายราชรถนะคะ ค่ะโทรทักเข้ามาค่ะคุณแม่ได้ราชรถมา2ผืนค่ะหมายเลข10กับเลข11นะคะ ค่ะเป็นงานเข้าใหม่ค่ะ 1,750 บาทสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง 1,750 บาทนะคะ ค่ะโทรทักเข้ามาค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายราชรถนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะงานปราณีตนะคะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายราชรถค่ะสวยสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะงานเข้าใหม่วันนี้สวยงามมากเลยค่ะมีแต่ผืนสวยๆนะคะ ค่ะโทรทักค่ะโทรทักคุณยายเข้ามานะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ 1,750 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ลายนพเก้าค่ะก้าวหน้าก้าวหลังก้าวดีก้าวเด่นค่ะเรียกว่า ผืนนี้ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทค่ะลายนพเก้าค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะเขาเรียกว่าสีเปลือกประดู่นะคะ ค่ะสีนี้ค่ะย้อมจากเปลือกประดู่ค่ะ ค่ะมันจะปนกันมานะคะคุณแม่ก็ ค่ะส่วนมากก็อยู่ทางร้านก็ปนกันค่ะทั้งธรรมชาติและไม่ธรรมชาติค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะลายนพเก้าค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยค่ะ 1,750 บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้นะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะพื้นผ้าเป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะงามเนื้อหลายค่ะ ค่ะพอหยิบพอจับพอไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติพี่น้องนะคะ ค่ะไปเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ 1,750 บาทนี่ค่ะ ค่ะของขวัญของฝากของพี่น้องค่ะ เราจะไปเป็น ของขวัญให้กับวันเกษียณค่ะวันไหว้ ท่านจะให้วันเกษียณกับ ครูบาอาจารย์ท่านก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะดูตามภาพนะคะค่ะที่คุณแม่หยิบยกขึ้นมาค่ะผืนไหนสวยก็โทรบอกโทรทักค่ะ ค่ะนี่ก็ลายค่ะนายร้อยดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะร้อยดาวนี่ค่ะคนไหนก็รู้ค่ะเพราะว่าคุณแม่หยิบยกมาหลายนานแล้วค่ะค่ะท่านชอบก็โทรบอกโทรทัก 1,750 บาทค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นความยาว2 เมตรนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะลายค่ะเรียกว่าลายร้อยดาวค่ะ ค่ะยอดที่ติดอันดับตลอดค่ะลายร้อยดาวค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะยอดที่ติดอันดับตลอดนะคะ ค่ะชอบผืนไหนก็โทรบอกโทรทักค่ะ
โอ้ ขอบคุณ บ่ทันตอบนะครับพี่น้อง จะสีก็คือบอด
ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักค่ะ 1,750 บาทลายร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ เป็นลายร้อยดาวนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ลายร้อยดาวค่ะ สีนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะสีเปลือกประดู่ค่ะ ค่ะสีเปลือกไข่ค่ะ สีเปลือกไข่ค่ะเขาเรียกว่าสีเปลือกไข่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ 1,750 บาทค่ะ หนามากเลยค่ะ ผ้าเนื้อดีเกรดดีมากเลยค่ะ เนื้อผ้าแน่นค่ะ <coughs> ค่ะนี่ก็ 1,750 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็ลายใหม่นะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นงานออกมาใหม่นะคะ ค่ะเป็นผ้าวันนี้ผ้าเข้าใหม่ค่ะ คุณแม่ได้มาค่ะ เป็นของใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะหลังจากลูกชายไปนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล คุณแม่ก็เริ่มทำคลิปใหม่ปกติแล้วค่ะ ช่วงนั้นหยุดไปหลายวันค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายนี้ค่ะลายออกใหม่สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ 1,750 บาทค่ะ หนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะงานหนามากค่ะ นิ่มแน่นค่ะ หนาแน่นค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะนี่เขาเรียกว่าสีเปลือกไข่นะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะนี่ก็เลิศหรูดูเด่นค่ะ สวยค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสีเปลือกไข่ค่ะ สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ
แต่มันขอสิไปเบิ่งเอียนนะแม่ มันเอามาตืมกัน150 60 80 90ก็โลเอียนว่ะ
ค่ะนี่ก็สวยค่ะ สีนี้ก็สวยงามมากเลยค่ะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะ101อยู่ใน พานน่ะ
ครับครับ
พานที่สมุด เอาไว้ก่อน
150โลนึง
นั่นแหละพานนั่นแหละยกขึ้น ค่ะนี่ก็เป็นสีค่ะ สีนี้ก็สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะสีเทานะคะ ค่ะสีเทาค่ะ สีแบบนี้สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะ ค่ะเป็นลายค่ะ ค่ะงานฝีมือแนบเนียนมากเลยค่ะ ค่ะเนื้อผ้าแน่นค่ะ เนื้อผ้าจะแน่นค่ะ มีน้ำหนักนะคะ ค่ะการทอพวก 1,750 เนื้อผ้าจะแน่นมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางตัวนี้เขาเรียกว่าปูมค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรทักเข้ามานะคะ เนื้อผ้าแน่นมากค่ะผืนนี้ค่ะคุณแม่ชอบมากเลยค่ะ ค่ะเนื้อผ้าจะแน่นค่ะ ค่ะที่เขาทำเนี่ยค่ะเขาทำเป็นปูมนะคะเขาไม่ทำว่าแบบว่าผ้าต่อผ้าอะไรนะคะ ค่ะเขาทำให้มันเก๋ดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,500 1,750 บาทค่ะ สีเทาค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะลูกค้าไอจัดให้ค่ะ ไอนี้มือคุณแม่ไม่ได้เลือกผ้าเจ้านี้เนื้อผ้าแน่นมากเลยค่ะ สีเทานี่ค่ะ ค่ะเนื้อผ้าแน่น แน่นละเอียดค่ะ เก็บรายละเอียดได้ดีนะคะ ค่ะผ้าแน่นผ้าหนาค่ะ 1,750 บาทค่ะ สีนี้ค่ะเรียกว่าสีเทาค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ลายดอกมะเขือนะคะ ค่ะปากกาต๊อบดอกมะเขือนี่ค่ะ รู้ดีค่ะ คุณแม่รู้ดีค่ะ ภาษาเขมรเขาเรียกว่าปากกาต๊อบปากกาต๊อบคือดอกมะเขือค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรเข้ามานะคะนี่ลายนี้ค่ะลายที่เขาเรียกว่าลายรวงข้าวค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยจะเอาไปเป็นของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะมีแต่ผืนสวยๆงามๆค่ะงานเข้าใหม่นะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะช่วยคุณแม่นะคะเพราะว่าค่ะช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็ยังตึงตัวอยู่ค่ะหยาดน้ำชโลมใจหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจก็ ค่ะใกล้จะเข้ามาอีกแล้วค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะเป็นสีเทาค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นเนื้อผ้าหนาหนาค่ะเจ้านี้ทำค่ะ ค่ะเก็บงานรายละเอียดได้ดีค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ